วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสารอาหารตัวหนึ่งนะครับ ที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปเลย แต่บอกเลยว่าสำคัญกับร่างกายเราแบบสุดๆ นั่นก็คือแมกนีเซียมครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะ มันมีแร่ธาตุอะไรนะ ที่ตัวเดียวเนี่ยทำหน้าที่เหมือนเป็นวาทยกรใหญ่ คอยควบคุมปฏิกิริยาเคมีสำคัญสำคัญในร่างกายเราตั้ง 300 กว่าอย่างเนี่ย มันคืออะไรกัน เฉลยเลยละกัน ก็คือแมกนีเซียมนี่เองแหละครับ แล้วไอ้ตัวเลข 300 กว่าเมื่อกี้เนี่ยไม่ได้พูดเล่น ๆ นะครับ นั่นคือจำนวนปฏิกิริยาในร่างกายที่ถ้าไม่มีแมกนีเซียมก็คือจบเลย เอาล่ะ เรามาเจาะลึกกันดีกว่า ว่าทำไมแมกนีเซียมถึงได้ฉายาว่าเป็นสุดยอดแร่ธาตุของร่างกายเรา ลองนึกภาพตามนะครับว่าแมกนีเซียมเนี่ยมันเหมือนเป็นหัวเทียนในเครื่องยนต์เลยนะ คอยจุดประกายให้เซลล์ของเรามีพลังงาน คือมันจำเป็นมาก ๆ ในการสร้างสิ่งที่เรียกว่า ATP ซึ่งก็คือพลังงานหลักของร่างกายนั่นแหละ โดยเฉพาะอวัยวะที่ทำงานหนัก ๆ ใช้พลังงานเยอะ ๆ อย่างหัวใจกับสมอง พูดง่าย ๆ คือถ้าไม่มีแมกนีเซียมนะ เซลล์เราก็เหมือนรถไม่มีหัวเทียนนะครับ สตาร์ทไม่ติด โห แล้วบทบาทของมันนี่คือเยอะมากจริง ๆ นะครับ ตั้งแต่เรื่องพื้นฐานสุด ๆ อย่างการสร้าง DNA RNA คือพิมพ์เขียวของชีวิตเราเลยนะ ไปจนถึงการควบคุมกล้ามเนื้อ การเปิดปิดสวิตช์ให้กล้ามเนื้อทำงานได้ มันยังช่วยให้หัวใจเราเต้นเป็นจังหวะสม่ำเสมอ เป็นโครงสร้างสำคัญในกระดูก แถมยังจำเป็นต่อสมองและความจำอีกด้วย โอ้โห เรียกว่าเป็นแร่ธาตุที่ทำทุกอย่างจริง ๆ แต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้เลยครับ ทั้งๆที่มันสำคัญขนาดนี้เนี่ยนะ คนส่วนใหญ่กลับได้รับแมกนีเซียมไม่พอ ซึ่งก็นำไปสู่ปัญหาสุขภาพอีกเพียบเลย แล้วที่น่ากลัวก็คือ สัญญาณแรก ๆ ของการขาดแมกนีเซียมนี่มันเบามาก จนเราอาจจะไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ อย่างเช่น เอ รู้สึกเพลียๆ ไม่มีแรง เบื่ออาหาร คลื่นไส้นิดหน่อย แต่ถ้าปล่อยไว้นะครับ เรื่องมันจะใหญ่ขึ้น จะเริ่มมีอาการชา เหมือนมีเข็มทิ่ม เป็นตะคริวบ่อยขึ้น หนักเข้าอาจถึงขั้นชักได้เลย และที่อันตรายสุดๆ ก็คือมันไปกระทบหัวใจทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะได้เลยนะครับ คือการขาดแบบรุนแรงมากๆ เนี่ยอาจจะไม่เจอบ่อย แต่การที่ร่างกายได้รับไม่พอแบบเรื้อรังเนี่ย โอ้โห เจอกันเยอะมาก โดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุ หรือคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหาร คนที่เป็นเบาหวานชนิดที่ 2 หรือคนที่ดื่มแอลกอฮอล์หนักๆ กลุ่มนี้จะมีความเสี่ยงสูงเป็นพิเศษเลยครับ เอาล่ะ แล้วเราจะหาแมกนีเซียมได้จากที่ไหนบ้าง ตรงนี้ล่ะครับ ที่เป็นหัวใจของเรื่องในวันนี้เลย เราจะมาดูแหล่งที่มาหลักๆ 2 แหล่งด้วยกัน แหล่งที่ว่าเนี่ยก็คือจากพืชกับจากทะเล ถ้ามองแบบเผินๆนะครับ แหล่งจากพืชพวกเมล็ดธัญพืชถั่วต่างๆ เนี่ย จะมีปริมาณแมกนีเซียมอัดแน่นอยู่เยอะกว่าพวกปลาจากทะเลแบบเห็นได้ชัดเลย ดูตัวเลขนี้สิครับ โอ้โห ชัดเลย เมล็ดแฟลกซ์แค่ 100 กรัมนะ มีแมกนีเซียมเกือบ 400 มิลลิกรัม เทียบกับปลาแอนโชวีปริมาณเท่ากัน มีแค่ 41 มิลลิกรัมเอง ต่างกันเกือบ 10 เท่า แค่นี้ก็เหมือนจะตัดสินได้แล้วใช่ไหมครับ ว่ากินพืชสิดีกว่าเห็นๆ แต่เดี๋ยวก่อน เรื่องมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เพราะตรงนี้ล่ะครับ คือจุดหักมุมของเรื่องราวทั้งหมด มันคือปริศนาการดูดซึม คำถามก็คือ การที่อาหารชนิดหนึ่งมีแมกนีเซียมเยอะกว่า มันหมายความว่าร่างกายเราจะเอาไปใช้ได้เยอะกว่าเสมอไปจริงหรอ และนี่คือตัวละครสำคัญที่จะมาไขปริศนานี้ครับ กรดไฟติก มันคือสารตามธรรมชาติที่อยู่ในพวกเมล็ดพืชกับถั่วนี่แหละ นึกภาพมันเป็นเหมือนแม่เหล็กตัวร้ายเลย ที่พอเจอแร่ธาตุอย่างแมกนีเซียมปุ๊บ มันจะวิ่งเข้าไปเกาะจับกันเป็นก้อนใหญ่ๆ จนร่างกายเราดูดซึมเอาไปใช้ไม่ได้ เหมือนมีของดีอยู่ตรงหน้าแต่กินไม่ได้นั่นแหละครับ แล้วนี่ไม่ใช่แค่การคาดเดานะครับ ดูข้อมูลจากงานวิจัยนี้สิ ชัดเจนมาก ในกลุ่มที่กินอาหารปกติที่ไม่มีกรดไฟติก ร่างกายดูดซึมแมกนีเซียมได้ประมาณ 32.5% แต่พอกลุ่มทดลองกินอาหารที่เติมกรดไฟติกเข้าไปเยอะๆ อัตราการดูดซึมร่วงฮวบ เหลือแค่ 13% เท่านั้นเอง โอ้โห หายไปเกินครึ่ง นี่แหละครับ คือข้อพิสูจน์เลยว่าปริมาณเยอะไม่ได้แปลว่าจะดูดซึมได้เยอะเสมอไป โอเค พอเราเข้าใจปัญหานี้แล้ว คำถามต่อไปก็คือ แล้วเราจะวางแผนการกินยังไงล่ะ ให้ได้ประโยชน์จากแมกนีเซียมสูงสุด มาดูสุดยอดกลยุทธ์กันครับ ประเด็นมันเลยเปลี่ยนไปแล้วครับ มันไม่ใช่แค่การมองหาว่าอะไรมีปริมาณแมกนีเซียมสูงที่สุด แต่มันคือการสร้างสมดุลระหว่างปริมาณที่สูงกับการดูดซึมที่สูง ซึ่งแหล่งจากพืชเนี่ยให้ปริมาณเยอะก็จริง แต่การดูดซึมถูกจำกัด ในขณะที่แหล่งจากทะเล แม้จะมีปริมาณน้อยกว่า แต่การดูดซึมกลับยอดเยี่ยมมาก เพราะอะไร เพราะมันไม่มีกรดไฟติกมาคอยขวางยังไงล่ะครับ และตรงนี้แหละครับ ที่ทำให้ปลาเล็กปลาน้อยอย่างปลาแอนโชวีในกระป๋องเนี่ยกลายเป็นพระเอกขึ้นมาทันที ไม่ใช่แค่เพราะว่าแมกนีเซียมของมันดูดซึมง่ายนะ แต่มันยังมาเป็นแพ็คคู่ พร้อมกับแร่ธาตุตัวอื่นที่ทำงานส่งเสริมกัน โดยเฉพาะแคลเซียมจากกระดูกปลาที่เรากินเข้าไปได้ทั้งตัว นี่คือข้อได้เปรียบที่หาจากที่อื่นไม่ได้เลย เรื่องนี้สำคัญมากเลยนะครับ เพราะว่าเวลาที่ร่างกายได้รับแคลเซียมเยอะๆเนี่ย มันจะต้องการแมกนีเซียมเพิ่มขึ้น เพื่อรักษาสมดุล ดังนั้นปลากระป๋องพวกนี้เลยเหมือนเป็นแพ็กเกจสำเร็จรูปที่สมบูรณ์แบบที่ส่งมอบทั้งแคลเซียมและแมกนีเซียมมาให้เราพร้อมๆกัน ช่วยให้ร่างกายรักษาสมดุลแร่ธาตุได้ดีเยี่ยมเลย เพราะฉะนั้นกลยุทธ์ที่ดีที่สุดก็คือการผสมผสานครับหนึ่งเลย ให้เรายึดอาหารจากพืชเป็นพื้นฐาน พวกเมล็ดพืชถั่วต่างๆเนี่ยเพื่อให้ได้ปริมาณแมกนีเซียมที่สูงไว้ก่อน 2. เราอาจจะใช้วิธีโบราณอย่างการเอาเมล็ดพวกนั้นไปแช่น้ำหรือทำให้มันงอก เพื่อลดปริมาณกรดไฟติกลง และ 3. ข้อนี้สำคัญมาก คือการเสริมทับด้วยแหล่งจากทะเลอย่างปลาแอนโชวีเป็นประจำ เพื่อเติมแมกนีเซียมกับแคลเซียมในรูปแบบที่ร่างกายพร้อมเอาไปใช้ได้ทันที นี่แหละครับ คือการดึงเอาข้อดีของทั้งสองโลกมารวมกัน สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายให้ไปลองคิดกันดูนะคะว่า จากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้ รูปแบบการกินของเราในปัจจุบันเนี่ย มันช่วยไขปริศนาการดูดซึมแมกนีเซียมได้ดีพอแล้วหรือยัง